ใน Backroom นั้นมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราคาดไม่ถึง บางสิ่งบางอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้ในเรียลิตี้แต่ว่ามันกลับเป็นไปได้ใน The Backrooms จนบางครั้งเนี่ยเราต้องสับสนครับว่าอะไรกันแน่ที่เป็นเรียลิตี้รวมถึงสิ่งที่นิกกำลังจะพูดถึงในวันนี้ครับ เลเวลที่มีมากอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้นของ The Backrooms นั้นมักซุกซ่อนอะไรที่แปลกประหลาดเอาไว้ ส่วนใหญ่นั้นมักจะเป็นสถานที่ที่อันตรายแล้วก็ไว้ใจได้ยากครับ บางสิ่งบางอย่างที่ดูไร้เดียงสา แต่มันอาจทำให้คุณต้องชะตาขาดได้ง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่น Entity ที่นิกจะนำมาพูดถึงในวันนี้ มันคือ Carnivorous Balloon หรือว่าลูกโป่งกินเนื้อ Entity หมายเลข หนึ่งร้อยสิบ ครับ ลูกโป่งกินเนื้อหรือว่ามันถูกเรียกว่า Entity หมายเลข หนึ่งร้อยสิบ เป็นลูกโป่งที่ดูผิวเผินนั้นเหมือนกับลูกโป่งปกติทุกอย่าง มันปรากฏขึ้นพร้อมกับริบบิ้นที่ผูกติดอยู่กับลูกโป่ง ถึงจะดูเหมือนกับไม่มีอะไรที่ซับซ้อน แต่ว่ามันร้ายกาจมากกว่าที่คุณคิดครับ เพราะว่าพวกมันนั้นเติมอาหารลงไปในตัวของลูกโป่ง แล้วก็ค่อยๆ ปล่อยก๊าซปล่อยอากาศที่มีกลิ่นอาหารเนี่ยออกมาจากตัวของลูกโป่ง เพื่อหลอกล่อให้นักเดินทางที่หิวโหยนั้นเดินเตร็ดเตร่เข้ามาในระยะโจมตีของลูกโป่ง และเมื่อได้จังหวะเนี่ยมันก็จะเริ่มเปิดฉากโจมตีนักเดินทางที่โชคร้ายด้วยริบบิ้นพิษ ลูกโป่งกินเนื้อพวกนี้เนี่ยมันมักจะชอบอยู่ในเลเวลที่มีพื้นที่ที่ซับซ้อน พื้นที่ที่มืดหรือว่ามีวิสัยทัศน์การมองเห็นที่ไม่ดีนัก เนื่องจากพวกมันเนี่ยสามารถหลบซ่อนตัวแล้วก็ดักจับซุ่มโจมตีเหยื่อได้ง่ายโดยที่เหยื่อนั้นไม่ทันได้ตั้งตัวครับ พฤติกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของลูกโป่งกินเนื้อ พวกมันถูกเปรียบเทียบว่าเป็นนักล่าที่ดักซุ่ม ซึ่งคล้ายกับพวกพืชกินเนื้อต่างๆ และมันก็ใช้อาหารที่มีกลิ่นที่รุนแรงนั้นเป็นเหยื่อล่อนักเดินทางให้มาเป็นเหยื่อของพวกมัน โดยบรรจุอาหารที่มีกลิ่นแรงนั้นเอาไว้ในลูกโป่ง ว่ากันว่าอาหารพวกนี้นั้นไม่ใช่อาหารของลูกโป่งนะครับ แต่ว่าลูกโป่งเนี่ยใช้อาหารพวกนี้เป็นเหยื่อล่อเนื้อสดๆจากนักเดินทางที่หลงกลเดินเตร็ดเตร่เข้ามา ดังนั้นเนี่ยมันจึงไม่สนใจอาหารใดๆเลยครับ นอกจากนักเดินทางหรือว่าเนื้อจากนักเดินทางเท่านั้นที่พวกมันดักรอซุ่มโจมตี ส่วนขั้นตอนการล่าของมันเนี่ย เมื่อนักเดินทางที่โชคร้ายนั้นมาสัมผัสกับพื้นผิวของลูกโป่ง ริบบิ้นที่ผูกติดอยู่กับลูกโป่งนั้นก็จะเริ่มปฏิบัติการโจมตีนักเดินทางทันที โดยที่มันจะพุ่งไปรัดอวัยวะต่างๆของเหยื่ออย่างแน่นหนา แล้วก็ฉีดสารพิษที่มีฤทธิ์ทำให้เหยื่อนั้นเป็นอัมพาต หลังจากนั้นเนี่ยลูกโป่งก็จะคลายปมของมันเพื่อปล่อยอาหารที่อยู่ในตัวของลูกโป่งนั้นให้หล่นลงมาทำให้พื้นที่ด้านในของลูกโป่งนั้นว่างเปล่า แล้วก็เริ่มกัดที่อวัยวะของเหยื่อ พร้อมกับปล่อยสารพิษที่เป็นแก๊สแอมโมเนีย มีฤทธิ์กัดกร่อนสูง เพื่อเริ่มต้นกระบวนการย่อยของมันครับ ว่ากันว่ามันใช้รูปแบบการย่อยอาหารแบบเดียวกันกับที่เกิดขึ้นในร่างกายของมนุษย์ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นจะใช้ระยะเวลาประมาณ ส องถึงสาม วัน เหยื่อเนี่ยจะรู้สึกตัวตลอดเวลาครับ ความเจ็บปวดสาหัสบวกกับสารพิษที่ตกค้างอยู่ในร่างกายของเหยื่อนั้น จะทำให้เหยื่อสู่ขิตไปเองครับ อุปนิสัยของมันนั้นลูกโป่งกินเนื้อมักจะเป็นสัตว์ร้ายที่ซุ่มโจมตีอย่างโดดเดี่ยว พวกมันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เอง ต้องอาศัยแรงลมหรือว่าอากาศ ในการพาให้พวกมันนั้นเคลื่อนที่ไปยังสถานที่ต่างๆ ถึงจะดูไม่มีอะไรซับซ้อนแบบนั้นเนี่ย แต่ว่ามันก็ขึ้นชื่อว่าเป็น Entity ที่ดุร้ายแล้วก็ก้าวร้าวมากๆครับ เพราะว่าเมื่อไม่มีเหยื่อหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่หลงกลมาสัมผัสกับพวกมัน มันก็จะเริ่มใช้ริบบิ้นที่ผูกติดอยู่กับพวกมันนั้นสะบัดกวัดแกว่งไปรอบๆอย่างไร้ทิศทาง เหมือนกับควานหาเหยื่ออย่างหิวโหยครับ มาดูที่รายละเอียดกายวิภาคของลูกโป่งกันบ้างครับ อันที่จริงแล้วนั้นลูกโป่งกินเนื้อจะสามารถมีขนาดรูปร่าง สีเป็นแบบอะไรก็ได้ แต่ไม่ว่ามันจะมีรูปร่างหรือว่าสีเป็นแบบไหนนั้น มันมักจะมาพร้อมกับริบบิ้นที่ผูกติดอยู่กับตัวมันเสมอ และพื้นผิวภายนอกของพวกมันนั้นดูเหมือนกับว่าจะเป็นยางหรือว่าลาเท็กซ์บางๆ แต่แท้ที่จริงแล้วนั้นมันคือเนื้อเยื่อที่สามารถยืดหยุ่นได้ ภายในลูกโป่งนั้นประกอบไปด้วยถุงอีกสองถุงครับถุงแรกเนี่ยมีขนาดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภายใน มันใช้บรรจุก๊าซแอมโมเนียที่ใช้ย่อยเหยื่อ ส่วนอีกถุงหนึ่งขนาดเล็กมีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกโป่งนั้น มันบรรจุอาหารที่ปล่อยกลิ่นออกมาเพื่อใช้เป็นเหยื่อล่อ ริบบิ้นนั้นเป็นส่วนที่บอบบางที่สุดของลูกโป่ง เพราะว่ามันเป็นอวัยวะที่ใช้รับความรู้สึกต่างๆ แล้วก็ใช้เป็นหนวดที่ใช้กัดต่อยครับ มันมีโครงสร้าง มีรูปแบบที่คล้ายกับแมงกะพรุน มีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรอายุทั่วไปโดยเฉลี่ยของลูกโป่งกินเนื้อนั้นมีอายุอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ หลังจากนั้นเนี่ยปมก็จะคลายตัวจนไม่สามารถเก็บก๊าซต่างๆที่อยู่ในลูกโป่งได้ แล้วก็บึ้ม มาดูที่ประวัติของมันครับ ไม่สามารถระบุได้จริงๆครับว่าไอ้ลูกโป่งกินเนื้อนี้เนี่ยมันมาอยู่ใน The Backrooms ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่จากบันทึกของ เอ็ม อี จี เนี่ยพบว่ามีการพบลูกโป่งกินเนื้อนี้เนี่ยครั้งแรกในเลเวล แปด โดยสมาชิกของ เอ็ม อี จี ที่ไม่รู้อีโนอีเนไปสัมผัสกับลูกโป่งเข้า แต่ว่าโชคดีครับที่เขาเนี่ยสามารถมีชีวิตรอดกลับมาได้ แต่ก็ได้รับพิษที่รุนแรงจากลูกโป่งครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือวิธีแนะนำเมื่อคุณเผชิญหน้ากับลูกโป่งกินเนื้อ นั่นคือการรักษาระยะห่างระหว่างตัวคุณกับลูกโป่งในระยะอย่างน้อย สอง เมตร เพราะว่าริบบิ้นเนี่ยมันเอื้อมไม่ถึงครับ หรือถ้าหากว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยก็ให้หาอะไรไปแหย่ลูกโป่ง หรือว่าเอาอะไรปาลูกโป่งก็ได้ เพื่อให้มันเนี่ยหลงกลโจมตีสิ่งนั้นในขณะที่คุณใช้โอกาสนี้ในการวิ่งหนี แต่ที่สำคัญครับ ห้ามทำให้มันแตกเด็ดขาด เพราะว่าแก๊สแอมโมเนียที่บรรจุอยู่ภายในนั้น ก็จะระเบิดออกมาด้วยนั่นเองครับ อ่ะเป็นไงครับผมถึงแม้ว่าลูกโป่งที่ดูน่ารักแล้วก็ไร้เดียงสาในโลกแห่งความจริงในเรียลิตี้นั้นจะดูน่าไว้ใจแต่ว่าสำหรับใน The Backrooms นั้น ไว้ใจไม่ได้เลยครับ นอกจาก Entity อย่างลูกโป่งกินเนื้อนี้เนี่ยก็ยังมี Entity อื่นที่น่าสนใจอีกเป็นจำนวนมาก อย่างลูกโป่งเองเนี่ยนี่ก็เพิ่งจะเคยได้ยินนะครับ เรื่องราวของมันเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยครับ ใครที่อยากรู้เรื่องของ Entity ตัวไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ นิกจะลองเข้าไปอ่านดู Entity ตัวไหนที่น่าสนใจเนี่ยรับรองว่าจะนำมาทำเป็นคลิปเล่าให้กับทุกคนฟังแบบนี้อีกแน่นอนอ่ะขอบคุณมากครับผมสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟังตั้งแต่ต้นคลิปมาจนกระทั่งถึงจนจบคลิปครับ Inside the Backrooms ยังคงมีเรื่องราวที่สนุกสนานแล้วก็น่าสนใจแบบนี้ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผมวันนี้เนี่ยนิกไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ